อ้าวเรามาถึงกันที่แก่งคุดคู้นะครับจังหวัดเลยอยู่ในส่วนของอำเภอเชียงคานนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมตรงกับวันหยุดนะฮะแล้วก็ตรงกับวันตรุษจีนพอดีแล้วครับผมก็จะเห็นคนใส่เสื้อสีแดงแบบเนี้ยเยอะแยะไปหมดนะฮะ นี่เราก็มาเที่ยวเล่นกันนะครับ ก็เศรษฐกิจก็คึกคืนนะฮะคึกคืนคึกคืนคึกคืนแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็อย่างว่าแหละครับผมมันเพิ่งผ่านช่วงปีใหม่มาไม่นานนี้เอง
แต่ว่าร้านค้าก็เปิดเต็มเนาะเต็มร้าน
อ่าเต็มรูปแบบ
ร้านค้าร้านค้าเปิดเต็ม เดี๋ยวไปหาข้าวกินกัน
จ้ะ
ไป
ไปหาข้าวกินกันนะครับ
ไม่รู้จะกินได้กินอะไรวันนี้ลองดู
ไม่รู้เดี๋ยวลองไปเที่ยวดูนะฮะ
อืม
จบดีกว่า อืม เขาทำถนนอยู่ตรงริมแม่น้ำโขงเลยเนาะเป็นทางเดินปั่นจักรยานได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทำใหม่
แต่อาหารอาหารขนมเนาะที่เป็นเรื่องชื่อที่นี่ก็จะมีมะพร้าวแก้วเนาะ
มะพร้าวแก้ว ใช่
ดีสุดจะเป็นเกรด เอ นะ
รู้สึกจะเป็นเกรดเอ
อ่าเกรด เอ
จะอร่อยมากและนุ่ม
อ่า อันนี้นี่สิ้นสุดตรงนี้เลยสิ้นสุดตรงนี้นี่นี่กมศูนย์แก่งคุดคู้นะฮะกมศูนย์
ที่อยู่ตรงนี้
อ่าสิ้นสุดตรงนี้น้ำลงนี่
น้ำลงแล้วนู่นโอ้โหลงไปข้างล่างได้แล้วเห็นหาดแล้วนะข้างล่าง
โอ้โห อ่าเดี๋ยวลงไปเที่ยวดูกัน
เป็นหาดแล้ว
นี่นี่อาจจะนั่งกินแถวแถวนี้ก็ได้กับข้าว
อืมเดี๋ยวเราไปจอดรถกันก่อนเนาะ
อ่าหาที่จอดรถกันก่อน
ไปจอดรถกันก่อน
อ้าวเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มามากับรถคู่ใจนะฮะนิสสันมาร์ช โหลดนิดนึงนะฮะพาออกมายืดเส้นยืดสายหน่อย จอดไว้นานฝุ่นมันเกาะนะฮะปักกับ แก่งคุดคู้เชียงคานนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะมีเมนูเด็ดๆอะไรให้เราลิ้มลองกันบ้างนะครับไปดูไปดูน้ำลงกันผมพาไปเที่ยวตลาดกันฮะไปเดินเล่นกับพวกเรานะฮะ วิต้าชาแนลก็มานะเป็นยังไงบ้างวิต้าชาแนลเพิ่งตื่นนอนนะฮะ
หน้าบื้อมาเลย
ไป ก็ร้านขายก็มีเยอะนะฮะในช่วงวันศุกร์เสาร์ที่แบบนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาจากหลายที่นะฮะมาเยอะเลย มากับช่องทัวร์ไทยบ้านของเราก็จะพามากินมาเที่ยวนะฮะกับบรรยากาศบ้านๆนี่ปลาไข่ ปลาไข่ร้านนี้อยู่ข้างหลังนะมาได้เลยข้างนอกไม่มี มาตรงนี้เลย โดนแน่นอน ปลาไข่กุ้งแพก็มีเห็นไหมอ่าไปเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวดูกันแขกคนก็จะมีตรงนี้มีให้กินนะ อยู่ตามริมแม่น้ำโขงเลยนะฮะก็จะชมบรรยากาศได้สองที่ เป็นฝั่งสปป.ลาวนะฮะแล้วก็ฝั่งไทย น้ำลงบรรยากาศดี มาเที่ยวกันเยอะๆนะครับจังหวัดเลยเนี่ยเหมือนเดิมครับมีอะไรให้เที่ยวเยอะแยะมากมาย ของกินเนี่ยส้มตำแซ่บๆเยอะเลย ที่นี่เขาจะเด็ดเรื่องกุ้งกุ้ง กุ้งกุ้งเต้นอ่าแล้วก็กุ้งทอดเป็นแพนะ
กุ้งเต้นกุ้งเต้น ใช่
เด็ดมากนะฮะส้มตำเลยก็อร่อยนี่ ส้มตำเมืองเลยก็อร่อยนี่ไก่ย่างก็มีเห็นไหมดูดิคนเพียบเลยร้านเนี้ย
เอาไงล่ะ
คนเยอะมาก
เราจะกินร้านนี้ไหม
นี่นี่ นี่นี่นี่คนเยอะมากคนเยอะมากเราเดินไปก่อนก็กินกันไปก่อน
หรือยังไง ร้านกลุ่มสตรี อาหารพื้นบ้าน
นี่มาดูแม่ค้าเขาตำนี่นี่ ขอโทษนะใครดูตอนนี้อยู่น้ำลายอาจจะไหลนะฮะ แซ่บๆเลยตำเลยแท้ๆนี่ ตำเลยนะฮะตำเลย
เป็นร้านแบบกลุ่มแม่บ้านเนาะ
ผมมายืนอยู่ยังกลืนน้ำลายเลยนะฮะเดี๋ยวค่อยมากินกันเดี๋ยวเราเดินเล่นกันก่อน อ่าปล่อยให้เขากินกันไปก่อน โอ้โห คนเยอะแบบนี้ทุกวันก็สบายเลย
โอ้โห สดเลยเนาะ โอเค
ทอดไม่ทันเลยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยอันนี้เด็ดเรื่องกุ้งนะกุ้งกุ้งกุ้งเป็นแพแบบนี้ ไปเดินเล่นกันต่อ มะพร้าวเนี่ยเริ่มต้นเลยนี่มะพร้าวเห็นไหมเห็นไหม ราคาเนี่ยที่นี่จะเป็นแบบอย่างนี้นะฮะเกรด เอ เลยนี่กล่องละร้อย ไม่แพงนะถูกมาก ถือว่าถูกมาก
จ้า
นี่เรามาดูกันสดๆเลยเห็นไหม
โอ้นี่กำลังกินนะ
นี่นี่อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าเกรด เอ ใช่ไหมแม่
ค่ะเกรดเอกำลังจะต้ม
โอ้โห ขึ้นชื่อเลยนะครับมะพร้าวแก้วต้องที่แก่งคุดคู้เชียงคานจังหวัดเลยนะฮะ
ถั่วถุงเท่าไหร่
สามถุงร้อยสามถุงร้อย
ขับมาเที่ยวได้ ตามถุงร้อยนะนี่นี่ถั่ว สายถั่ว
อะไรนะ ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าแพ็คให้หมดเลยแต่มันมันไม่ไม่เต็มค่ะ
อยากกินเหรอลูก อยากกินอันไหน
ชิมอะไรหนูชิมอะไร
อยากกินอันไหน
อ๋อชิมมะพร้าวแก้ว
โอ้มะพร้าวมีนี่ไง
อ๋อ
นึกว่าถั่ว ถั่วนี่
<laughs> ไหนไหนไหนชิมเกรดเอดิไหนเกรดเอเป็นไงเนี่ย
มีเกรดเอ เอจะนิ่มเนี่ย
อืมเอาชิมชิมชิม
อันนี้เป็นตัวบี
นี่นะอันนี้ชื่อร้านว่าอะไรเอ่ยแม่
โอ้มะพร้าวแก้ว
อ๋อมะพร้าวแก้วนะนี่
อันนี้เป็นบีนี่
ติดต่อได้เบอร์นี้
อ่า
เผื่อใครอยากสั่งหรือมาซื้อที่ร้านนะฮะ ใหม่ๆสดๆเท่านั้น
อันนี้เนาะ มีหลักของหลายอย่างนะนี่เห็นไหม
อืม
เอาเลย
มีหลายอย่างหลายอย่างหลายอย่างมากเลย
ร้อยเดียวค่ะ
ขนมของฝาก
ไม่เอาที่คั่วใหม่เหรอ
อ่ายังไม่เสร็จ
มันยังไม่สุกง่ายหรอก
มันยังไม่สุก
นี่อันนี้ก็ใหม่เหมือนกันเห็นไหม
อยู่บ้าน
ร้อยเดียว
ตังอยู่บ้าน
ลดยี่สิบบาทไปหมดหมดแล้วนะ
เอาวิต้า
มันสอง
เอา สั่งแต่ว่าไม่มีตังค์ แล้วก็หักออกไปร้อยหนึ่งเดี๋ยวค่อยให้แม่
ค่ะ
อะไรตังอยู่บ้าน
ไป
เอาลดไปยี่สิบบาท
อ๋อมีอันนี้ด้วย เขาอะไรข้าว
เราอุ
อ๋อเหมือนเหมือนเหล้าสาโทบ้านเรา
อ่า เมี่ยงคำเมี่ยงคำเป็นไม้หากินได้นี่นี่เห็นไหมสิบบาทเองเห็นไหมเอาไหมลูกเอาไหมคนละคำสามคนพอดีอ่ะคนละคำอ่ะมามาไม้หนึ่งไม้หนึ่ง
เอาไหม เอา
ไม้หนึ่ง
เอาถือไว้
อ่ะแม่
เมี่ยงคำเป็นไม้ไม้ละ
นี่นี่อ่ะ
เป็นชุดก็มี
นี่กับวิต้าชาแนลกันเลยนะฮะหนึ่งคำ นี่ครับมาครับผม
กัดไปให้หมดเลยครับวิต้ากินเข้าไปให้หมดกินอะไร กินเข้าไปเป็นคำเลยเออ
อื อ เด่นจริงเดี๋ยวให้ตากล้องโดนบ้างอ่ะ อือหือ อือหือ
อร่อยมันเปรี้ยว
เมี่ยงคำไม้ละสิบ อร่อย
ไปกันต่อ
น้ำพ่อ
ลองลงไปดูข้างล่างกันมา
นี่ไงใส่ฝุ่นสุญญากาศเลยง่ายดิ สบายดิเนี่ยบรรยากาศบรรยากาศ ชมพี่น้องชาวลาวได้ นี่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นป่าเขาลำเนาไพรนะ น้ำน้ำลงนะน้ำลง อืม น้ำลงเยอะเลย
นู่นตรงนู้นที่เขาเรียกว่าแก่งคุดคู้นะคะ
เนี่ย ตรงนั้นเลย
ทางนู้น ที่เป็นหินหินน่ะ
อืม
หินหินอยู่ทางนู้น น้ำลง
ถ้าเป็นช่วงช่วงสงกรานต์เนาะถ้ามาเนาะบางบางวันอาจจะได้เล่นน้ำได้เลย
ใช่
ก็จะมีร้านอาหารตั้งอยู่ข้างล่างเต็มไปหมด
แต่จริงๆแล้วช่วงนี้ก็เล่นได้นะก็ดูมันลงแล้วเนี่ย
อ่าแต่
แต่แต่ถ้าอยากเล่นไปหาดนางคอยก็ได้
ใช่ครับผมแต่ก็อย่างว่าครับถ้าเป็นช่วงต้นปีแบบเนี้ยมันก็โอกาสเสี่ยงถ้าทางจีนปล่อยน้ำมาอาจจะเกิดอันตรายได้อะไรเงี้ยครับเขาคงจะมีวันเปิดปิดอยู่เนาะ
อืม หาข้าวกินดีกว่าปะหิวข้าวแล้ว
<laughs> หิวข้าวกันแล้วนะป่ะป่ะ อดเลยอดเลย
ต้มยำปลาคัง ไก่ย่างข้าวเหนียวแล้วก็
โอ้โหอดเลยอ่ะโอ้โห
ส้มตำ อาหารแบบเอาชิมไก่ย่างดิเป็นไงบ้างชิมให้ท่านผู้ชมหน่อย ข้าวเหนียว น้ำจิ้มไก่
อืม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  ไม่
อร่อยไม่กินกับอันนี้
เออ ทำไมอ่ะพี่เออเออใช่ใช่ใช่เห็นอยู่สี่ห้าเดือนแล้วไม่เห็นไม่เห็นพี่โผล่มาเลยอ่ะ
นี่น้ำปลาร้า อร่อยครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อย
ข้าวเหนียวร้อนไหม
ร้อน
อืม
เอาเหรอ
อันนี้ต้มยำปลาคัง
อ๋อ
นะขอตัวกินก่อนเนาะหิวแล้ว บ่ายแล้ว
นี่นะฮะ ทางเดินใหม่เขาเพิ่งทำเสร็จแล้ว แบบนู้นเลยก็ได้ลูกจะได้ง่ายหน่อย อ่าแล้วถ้าหนูอ่ะ แขกคนก็มาเที่ยวเล่นกันฮะ
ใช่
เมื่อกี้กินอิ่มแล้ว กินอิ่มแล้วนะครับกับต้มยำปลาคลัง แล้วก็ไก่ย่าง กับร้านริมแม่น้ำโขงนะฮะโดนไปทั้งหมดสี่ร้อยสี่สิบบาทนะครับ ท้องป่องเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสะพานที่เขาทำริมแม่น้ำโขงเนี่ยเสร็จหรือยัง เผื่อเพื่อนๆมาเที่ยวก็จะได้เห็นแบบนี้นะฮะ วันนี้วันอาทิตย์เนี่ยคนก็ถือว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอย่างว่าแหละ มันเพิ่งผ่านช่วงปีใหม่มาไม่นานนี่เองเนี่ยใครมาใครไปก็จะมานั่งเรือแบบเนี้ยชมริมแม่น้ำโขงได้นะ แล้วก็มาติดต่อตรงนี้เลยนี่ติดต่อตรงนี้เลยติดต่อเลยชมลมเรือนำแก่งคุดคู้นะฮะชมสองฝั่งโขงไทยลาวติดต่อที่นี่ นี่มาติดต่อได้ที่นี่นะฮะก็จะอยู่ตรงนี้เลย โอ้โหเสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้วสะพานเนาะ
เสร็จแล้วสะพานริมโขงเสร็จแล้ว
ไปดูกัน
ไปดูกันเป็นยังไง
ชม ชมแก่งคุดคู้เหรอตรงนี้
วันนี้อากาศจะร้อนหน่อยเนาะตอนกลางวันเนาะ
ใช่แดดก็แรงหน่อย
นี่ สัญลักษณ์ประจำเมืองเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือผีตะโขนนะฮะนี่
แต่ขน
คนน้ำ
ผีตะโขนผีตะโขน วันนี้แดดร้อนนะฮะ วันนี้แดดร้อนหน่อยหน่อย
นี่ตรงนี้ไงเขาจะเรียกแก่งคุดคู้เนาะ
อ่า
ก้อนหินก้อนหินน่ะนะอยู่ตรงน้ำน่ะ
นี่แหละตรงนี้แหละอันตรายสุดๆปีปีหนึ่งปีปีหนึ่งก็มีคนตายตรงนี้เยอะเหมือนกันนะ
มันเป็นเกาะแก่ง
เพราะว่าน้ำมันบ่นเนาะ
อืม
เฮ้ยมีเสียงคนด้วยอยู่ในเรือ
เด็กๆเล่นกันอยู่ในเรือ
<laughs> แต่แดดร้อนใช้ได้เลยเนาะ
อืม นี่ไง
ตรงนี้เหมือนมีแมงหวี่อ่ะ
ใช่ เขาก็จะทำยาวไปถึงตรงนู้นเนาะ
อ่า
โอ้โห ลืมใส่แว่นมา ร้อนแท้ๆ
เออทำไมตรงนี้ยังมียังมีเยอะไปหมดเลยเนี่ย
ไม่มีเขาอยู่ริมน้ำ
เนี่ยเต็มไปหมดเลยเข้าจมูกเข้าตาหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> เนี่ยฮะฝั่งนู้นเป็นฝั่งสปปลาวนะ ก็ตอนนี้เชียงคานเราเนี่ยแก่งคุดคู้เนี่ยก็เปลี่ยนไปนะมีการทำอยู่ตรงริมแม่น้ำโขงเป็นทางเดินนะฮะ เป็นทางเดินชมวิวยาวไปเลยสบายๆนี่เหมือนเดิมครับสัญลักษณ์นะฮะก็จะมีรูปปั้นยิงธนูอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้รังสีของแดดเนี่ยร้อนมากร้อนมากๆร้อนเข้าไปในเสื้อแล้ว
ไปลง ไปลงก่อน ไม่ไหวแล้ว
เออ
แม่งร้อนจัง
ร้อนจังเลยนะฮะ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว โอ้ยตาย
เมื่อเช้าเพิ่งหนาวที่บ้านนะฮะแต่ว่าพอมากลางวันที่นี่ร้อนมาก
อืม ร้อนแล้ว
รังสีแดดร้อนมาก
อืม
ร้อนจนต้องยอมเลย
ร่างกายเราไม่ไหวแล้ว
อืมเดือดหมดแล้วร้อน
ไปดูวิต้าชาแนลกันว่า
มา ตอนนี้วิต้าชาแนลกำลังเอาโดรนบินขึ้นอยู่นะฮะเพื่อถ่ายภาพมุมสูงให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามุมสูงของแก่งคุดคู้นี่เป็นยังไงบ้างนะครับผมกับบรรยากาศตอนช่วงน้ำลงนะฮะ น้ำลงน้ำลง แล้วก็มีร้านขายของนะฮะก็ยังมีเหมือนเดิมมาแหละเพราะว่า เศรษฐกิจมันก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาแล้วนะฮะมีรถนักท่องเที่ยวมาเยอะเลย อย่างว่าครับแก่งคุดคู้คือสถานที่ชื่อดังของจังหวัดเลยนะฮะกับเชียงคานถนนคนเดินยามเย็น
น้ำกำลังเริ่มลงเนาะ
อ่าน้ำลงนะฮะน้ำลงมากเลย
เป็นหาดลงไป เดี๋ยวสงกรานต์ก็จะลงไปอีก
ใช่
อ๋อแต่ฝั่งลาวก็ลงเยอะนะมองเห็นเยอะนะ ขาวๆนุ่นฝั่งฝั่งนู้น
เออ เออเออเออใช่ใช่
อืม เป็นเหมือนสัน
สันดอนทราย
ดอนอยู่ริมอ่า ริมแม่น้ำ
สันดอนทรายเกิดขึ้นมา
하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind.
วิต้า วิต้า แถวนี้จะเป็นร้านขายของนะครับร้านขายของยังไงถ้าใครได้มาเที่ยวนะ แก่งคุดคู้นะอย่าลืมมาอุดหนุนชาวบ้านนะฮะที่เปิดร้านขายของฝากแถวเนี้ยเต็มไปหมดเลย ของฝากเยอะมาหามาหาซื้อได้เลยเต็มไปหมดนะฮะ เนี่ยพวกมะพร้าวแก้วอะไรเงี้ยห้าห่อร้อยก็มี
นู่น
อืม เอาลงมา
ถนนคนเดินเชียงคาน ถึงแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถนนคนเดินนะฮะแต่ว่าเขาจะเริ่มปิดถนนตอนเย็นนะ
ล้น
อ่าเราก็จะมาก่อนเพราะว่าเราเอารถเข้ามาได้เลยนี่
ใช่ นี่เอกลักษณ์เลย กุ้งเสียบไม้เสียบ
สไตล์ถนนคนเดินก็จะมีกุ้งเสียบไม้หอยเสียบไม้ปูเสียบไม้นะครับ
มีสักกระเบือยันเรือรบ
บ้านพักที่นี่เยอะๆนะโฮมสเตย์เยอะๆมากเลย นี่อะไรเอ่ยมะขามหวานเชียงคาน
กุ้งเสียบไม้
อ่าปูเสียบกุ้งเสียบ
อยากโดนไหม
อะ
ใช่อยากโดนกุ้งไหม
จะไปโดนปูก็ดีกว่าไป
อยากโดนไหมล่ะ
เออกุ้งกุ้งดีกว่าไปกุ้งไว้พ่อไม้ไป
นี่นะครับผมซื้อกุ้งนะครับ กุ้งมาละเท่าไหร่ครับ
อันนี้ไม้ละสิบบาทนี้ไม้ละยี่สิบ
ทำไมมันยี่สิบครับ
มันตัวใหญ่กว่ากันลูก
อ๋อ
นี่ตัวเล็ก เอาไม้ไหนครับ
เอาไม้นี่ดีกว่าครับ เอาไม้ครับ ไม่ไม้นึงไม่ต้องราดน้ำจิ้มนะครับ ทั้งหมดกี่บาทครับ
สี่สิบค่ะ
ร้านชื่ออะไรเหรอครับผม
ข้างล่าง
อ๋อ นี่ครับป้าไพกุ้งน้ำ น้ำโขงเสียบไม้นะครับอ่า มีหลายอย่างนะครับ นี่ กุ้งเล็ก ดักแด้ กุ้ง กุ้งกล้ามกราม หอย ปู เมี่ยงคำก็มีนะครับ อืม ตามสเต็ปอืม ตอนนี้เขาก็อุ่นให้อยู่นะครับ นี่ เดี๋ยวอีกไม้หนึ่งก็เอามาเลยก็ได้ครับผม เดี๋ยวผมไปเลย โอเคครับ นี่ครับเขาก็จะมีน้ำจิ้มราดให้นะครับผมอ่า ขอบคุณครับ นี่ฮะเดี๋ยวกินให้ดู อืม ร้อนอร่อย อ่ะ
ระวังหยดนะ
นอกมันมันใส่น้ำจิ้ม
ใส่น้ำจิ้มมาทำไม
โอ้โห กินนอกกับลูกเดี๋ยวหยด
อืม เรากินโชว์แล้ว
มากินโชว์มั้ง
อือหือ
กุ้งกล้ามกรามอันเนี้ย กล้ามกรามเล็ก
อือหือ
กำกามไม่น้ำโขง
นี่นะครับมาถนนคนเดินต้องมากินนี้นะฮะ กุ้งเสียบไม้ ที่สำคัญจิ้มน้ำจิ้มซะด้วย แซ่บอิหลี
ซีฟู้ดอย่างดี
ซีฟู้ดอย่างดี
อือฮึ
มาแล้วยี่สิบครับผม
นี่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 เมื่อกี้เมื่อกี้ถ่ายกินเองอันนี้แม่ถ่ายให้
วิต้าชาแนลมั่ง
เป็นไง อืมบอกหน่อย
อุ่นๆ อร่อย นี่กล้ามมัน
กล้าม กล้ามเล็กๆ
เล็กๆ อร่อย มันคือเลกุ้ง
<laughs> อืมไม้ละยี่สิบ
ก่อนที่จะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องวิต้าชาแนลแล้วก็ทัวร์ไทยบ้านด้วยนะครับ ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะบ๊ายบาย
เอาล่ะฟักไข่อยู่ เอาล่ะ ไอ้ใครมาเสลอเนี่ย อันนี้มันพี่วินนะครับ ไอ้ชิจ้าเสลออีกแล้วเหรอ ใช่ชิจ้าก็นกเสลอเหมือนกันน่ะ ชิจ้าชิจ้าจะได้เป็นพ่อคนแล้วนะ ชิจ้าจะได้เป็นพ่อคนแล้วนะ
วินเอเด็กบีเอเด็กบี
นี่เนาะ เรามาตรวจไข่เนาะ cockatiel เนาะ
ใช่คอกเทล
มีห้าฟองวันนี้วันที่ยี่สิบหกแล้วอ่ะ
ยี่สิบหกยังไม่ฟักเลยไม่มีไม่มีเชื้อ
อืม เป็นไงบ้างนะครับ
ไม่มีเชื้อเลย คู่ใหม่คู่แรกที่เพิ่งฟักครั้งแรกก็ไม่มีเชื้อเลยนะ
ลอล่ากับ
ลอล่ากับซีซ่าใช่